สวัสดีครับนะครับ ผมโค้ชโจ๊กนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูหน้ากันนิดนึงนะครับ ผมโค้ชโจ๊กนะครับ ตอนนี้กำลังวางระบบท่อใต้ถนนพอดีเลยนะครับมาเจอสายงานที่ลูกน้องกำลังวางท่อใต้ถนนเลยนะครับ ดูลักษณะการวางนะ จากหัวโครงการนะครับ ดูผมพาดูเรื่อยๆนะครับ นู้นนะครับ ท้ายรถผมทางนู้นนะครับ อันนั้นคือถนนภายนอกนะครับ ซึ่งผมจะต้องวางท่อระบายน้ำภายในโครงการของผมเนี่ยออกไปเชื่อมกับท่อระบายน้ำภายนอกนะฮะ กันตอนนี้กำลังเริ่ม วางอยู่นะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ ไอ้ท่อเนี้ยท่อระบายเนี้ย ท้ายสุดของโครงการนู้นเลยนะครับ ท้ายสุดเลยนะครับ มันจะต้องสูงกว่า หน้าโครงการ ไม่งั้นน้ำมันก็จะไหลย้อนกลับไปทางด้านหลังโครงการนะครับ ให้ดูก่อนนะ การวิธีการที่จะทำได้ว่าให้จุดท้ายสุดของโครงการนะครับ ท้ายสุดเนี่ย ให้ระดับมันสูงกว่าด้านหน้าสัก 20-30 เซนแล้วไล่ slope มานะครับ อย่างเงี้ย คือเทคนิคตรงเนี้ยทำยังไงเนาะ เราอะคิดได้ว่าอ๋อให้ระดับมันต่างกันสัก 20-30 เซนน้ำก็ไม่ย้อนแล้วอันนี้คือวิธีคิด แต่วิธีทำอะนะครับทำยังไงล่ะ คิดได้แล้วต้องทำได้ด้วยนะครับทำได้แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยบอกลูกน้องทำอะครับ คือถ้าเกิดว่าลูกน้องมันคำนวณผิดพลาดหรือมันส่องกล้อง สมมุติมันเมาค้างนะ สมมุติลูกน้องโฟร์แมนของเราเนี่ย มาส่องกล้องระดับตัวเนี้ย แล้วมันตั้งกล้องเอียงหรือมันตั้งกล้องพลาดนิดเดียวนะครับ พอเราเทถนนเสร็จแล้วน้ำมันก็จะไม่ไหลนะครับ น้ำมันจะไม่ไหลจากหลังมาหน้านะครับน้ำมันจะขังอยู่ใต้บ่อพักเราเนี่ย แล้วน้ำไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมีกลิ่นนะครับ เพราะไอ้น้ำตรงเนี้ยรับน้ำระบายจาก ห้องน้ำนะ จากชักโครกนะครับ น้ำเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวพอน้ำชักโครกนะครับ มันจะไหลออกมาจากข้างบ้านนี้เราจะวางท่อมาแล้วก็มาเชื่อมลงบ่อพักนี้ จากบ่อพักนี้ก็นู่นนะครับ ออกหน้าบ้านออกระบบสุขาภิบาลไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาสาธิตวิธีการทำตัวนี้ให้ดูนะ อันดับแรกนะครับ ผมกำหนดนะครับ ผมจะยิงกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ผมจะยิงไปใส่เสาไฟฟ้านะครับนู่นแดงๆนู่นนะครับ กล้องตัวนี้ ผมจะมาปรับกล้องตัวนี้นะครับ ยิงไปหาที่เสาไฟฟ้าต้นแรกนู่นนะครับ ไกลๆนู่นนะครับ ยิงไปแล้วก็ขีดระดับไว้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่ขนานกับพื้นโลก มันคือกล้องระดับน้ำที่ทำหน้าที่ขนานกับพื้นโลกนะครับ ถ้าเราตั้งกล้องได้ระดับนะ ผมก็จะยิงกล้องตัวนี้ไปที่เสาไฟฟ้าต้นแรกนะครับ แล้วผมก็จะยิงกล้องตัวนี้นะครับ หันกลับนะครับ ไปที่ ท้ายโครงการเลยนะครับ ยิงไปที่ท้ายโครงการของผมเลยนะครับ แล้วก็ยิงกลางกลับมานะครับ ไล่ slope มา หาระดับที่มันเป็นระดับ off เมตรก่อนนะครับ ระดับที่กล้อง